เขาขาดคุณไม่ได้ ถ้าเขาขาดคุณไป เขาเหมือนจะขาดใจตาย สวัสดีทุกคนค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะทำไมอาจารย์ถึงมาพูดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงขาดคุณไม่ได้นะคะ เป็นดวง random นะคะทุกคน เป็นการอ่านหน้าไพ่โดยภาพรวมนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดหัวใจเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะทุกคนเนาะ อาจารย์จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆนะคะ คลิปดูดวง random ฟรีให้กับทุกคนได้ตลอดไปเนาะ เอาละ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็จิ้มลิงก์ได้ที่หน้าโปรไฟล์ แต่ว่าวันที่ 10 11 นะคะ แล้วก็ 12 อาจารย์จะรับเฉพาะคิวด่วนนะ แต่วันที่ 13 พฤศจิกายนเป็นต้นไป อาจารย์จะเปิดรับคิวปกตินะคะ 9 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ทำไมเขาถึงขาดคุณไม่ได้ อาจารย์แม่เสียงแปลกๆหน่อยนะ เพราะว่าเป็นหวัด <laughs> มาดูกันค่ะ โอ้โห ใต้สำรับ ใต้สำรับไพ่ดีมาก นะคะ ห่วงหาอาทร โหยหาความรัก นะคะ คุณนะคะ คือหนึ่งเดียวในใจของเขาที่เข้าไปครอบครองทั้งตัวและหัวใจเขาแล้วนะคะ ในตอนนี้ หายใจเข้าหายใจออก ก็มีเพียงแค่คุณเท่านั้นนะคะ มันเหมือนเป็น ลักษณะที่ เป็นความรักความโหยหา จากภายในจากจิตวิญญาณนะคะ แล้วก็เป็นหน้าไพ่นะคะของความเป็นเนื้อคู่กัน นะคะ เอาละ โอ้ใต้สำรับก็แบบเป็นพลังงานที่ดีเวอร์แล้วนะคะ ทำไมคุณถึงนะคะ ถูกคลั่งรัก ทำไมเขาถึงขาดคุณไม่ได้ ก็เพราะว่าคนในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณไม่เคยที่จะเร่งรีบ ที่จะรวบรัด ที่อยากจะผูกมัด หรืออยากให้เขามาชัดเจนกับคุณ คุณนะคะ คบหาเขา ในลักษณะที่ให้เกียรติ ให้อิสระกับเขา ไม่เคยทำให้เขาอึดอัดใจ อาจจะมีบ้างที่ทำให้เขาอึดอัด แต่เขามองว่าเขาคบหาคุณอยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเขาเป็นตัวของตัวเอง นะคะ เขามีอิสระ ทางด้านความคิด ทางด้านความรู้สึก และอิสระในการกระทำ คุณนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะตามใจเขานะคะ มันจึงทำให้เขานะรู้สึกว่า ความรักนะคะในครั้งนี้นะคะที่ ได้ คบหากันนะคะ มันเป็นอะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่ามีความแตกต่างจากความรักในครั้งเก่าก่อนในอดีตของเขานะคะ คือเขาไม่เคยเจอความรักเช่นคุณนะคะคุณให้เวลาคุณให้เกียรตินะคะคุณให้เขานะคะมีความเป็นตัวของตัวเองได้ แล้วคุณนะคะก็ รู้สึกว่า คุณยอมรับเขานะคะ คุณรู้สึกว่าคุณอยู่กับเขาแล้วคุณเองก็มีความสุขแล้วก็ตัวคุณเองก็เป็นอิสระเช่นกันเพราะฉะนั้นนะคะ เขาคนนี้สัมผัสได้นะคะสัมผัสถึงความรู้สึกภายในจิตวิญญาณนะคะว่า มันเป็นอะไรที่มีความแตกต่าง นะคะมากๆกับความรักครั้งก่อนในอดีตมันจึงทำให้เขาประทับใจแล้วก็รู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วอ่ะมันเหมือนได้ปลดปล่อยมีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะเขาจะแบบเป็นลักษณะ ติ๊งตองบ้างนะคะหรือลักษณะที่แบบว่า ทำตามใจตัวเองตามอำเภอใจอะไรได้โดยที่คุณเนี่ยอาจจะมีแบบเบรกบ้างห้ามบ้างแต่ก็คือ มันเป็นอะไรที่ไม่ใช่ว่าเบรกหรือห้ามในลักษณะที่ว่าอย่านะ คือห้ามเด็ดขาดนะมันไม่ใช่ นะคะ คือ energy ดีมากๆเลยอะ <laughs> นะคะเขามองคุณเขารู้สึกกับคุณดีมากๆเนี่ย นะคะหน้าไพ่มันคล้องจองกันมาก เนี่ย เห็นไหมคะการเปิดใจการเปิดโอกาสคือคุณเปิดโอกาสให้เขาได้ทำอะไร ได้ด้วยตัวของเขาเองคุณเปิดโอกาสให้เขาเนี่ยได้ออกความคิดของตัวเองนะคะ คือมันเป็นอะไรที่คบหาดูใจกันแล้วมันสบายอกสบายใจไปไหนไปกันชอบอะไรเหมือนกัน นะคะสถานที่ที่ท่องเที่ยวเนี่ยก็เป็นสถานที่ที่คุณทั้งสองคนเนี่ยก็ถูกอกถูกใจพึงพอใจเช่นเดียวกันนะอันนี้แหละค่ะมันเป็นเสน่ห์นะคะที่ผูกมัดใจเขานะคะ ไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันนะคะ ดีมากๆเลยนะคะลูกๆ ยิ่งผูกพันยิ่งรักเธอ นะคะนับวัน นานวันนะคะยิ่งผูกพันผูกรักผูกจิตผูกไมตรีนะคะยิ่งลึกซึ้งนะคะ คือตัดกันไม่ขาดอะ บอกตรงๆนี่แหละค่ะพลังงานที่อาจารย์แม่อยากจะ บอกให้ทุกคนได้รับรู้นะคะว่าทำไมเขาถึงขาดคุณไม่ได้ นะคะถ้าเขาขาดคุณไปเขาเหมือนจะขาดใจตายเลยทีเดียวนะคะนั่นเองนะเป็นพลังงานไพ่ดีมากๆเลยนะคะทุกคนเห็นไหมโอ้โหไพ่อันนี้อาจารย์แม่จับสดๆเลยนะคะ เขาเนี่ยอยากจะดูแล อยากจะใช้ชีวิตคู่อยากจะแต่งงานกับคุณแล้วภาพหน้าไพ่มันเป็นการแต่งงานท่ามกลางทุ่งดอกทานตะวัน ดอกทานตะวันสื่อถึง นะคะความรักที่มั่นคงซื่อสัตย์จริงจังรักเดียวใจเดียวเขาไม่เคยเจอใครที่ซื่อสัตย์เช่นคุณ นะคะ แล้ว คุณดูสิปกติเขาจะแต่งงานกันแบบเป็นในลักษณะสถานที่โอ่อ่าหรูหรานะคะแต่ของคุณนะท่ามกลางแสงแดดนะคะท่ามกลางแบบ ธรรมชาตินะคะคือ เขาอยากจะบอกคุณว่าคุณน่ะยอมลำบาก ยอมอดทนเพื่อเขานะคะแล้วคุณเองก็สามารถอดทนได้รอคอยได้แล้วก็ร่วมเผชิญปัญหาอุปสรรคไปด้วยกันตรงนี้แหละมันทำให้เขาประทับใจมากและเขาคิดนะคะว่า ความรักของคุณและเขาในครั้งนี้เขาจะทำให้สมหวังสำเร็จไปถึงขั้นแต่งงานกัน นะคะครองคู่ลั่นระฆังวิวาห์ใช้ชีวิตนะคะอยู่ด้วยกันตลอดไปเลยนะทุกคนนะ เป็นพลังงานหน้าไพ่ที่อาจารย์แม่เปิดออกมาดีมากๆเลยนะคะใต้สำรับดูสินะคะคุณคือคนที่เขาตามหาตามตื้ออยากจะครอบครองหัวใจอยากจะพิชิตใจอยากจะเอาชนะใจคุณแล้วตอนนี้คุณคือผู้หญิงคนนั้นที่เขาได้เจอแล้วนั่นเองนะคะทุกคนนะ โอ้โหเขาจะไม่ปล่อยให้คุณอยู่อย่างโสดเหงาเดียวดายต่อไป นะคะเขาพร้อมแล้วนะคะที่ จะตัดสินใจนะคะและในอนาคตมีเกณฑ์ลั่นระฆังวิวาห์ คนคนนี้จะเข้ามาช่วยเหลือดูแล support คุณเป็นอย่างดีดุจอย่างคือเปรียบเสมือนทำให้คุณเนี่ยเป็นเจ้าหญิงตัวน้อยๆของเขาเลยนะ Energy ของคนที่ได้ไพ่ในคลิปนี้ นะคะเป็น Energy ที่อันดับหนึ่งเลยนะคะคือชาว ราศีมีนกรกฎพิจิกก็คือธาตุน้ำ นะคะแล้วก็อันดับ2ก็คือธาตุดินนะคะมังกรกันพฤษภนะคะทุกคนนะเพราะฉะนั้นนะคะเขามั่นคงต่อคุณนะคะเขารักคุณอยากจะใช้ชีวิตไปกับคุณและเขาขาดคุณไม่ได้นะคะแล้วในอนาคตมีเกณฑ์นะคะที่เขาจะตัดสินใจ ใช้ชีวิตคู่กับคุณนะคะโดยการแต่งงาน โดยการดูแลคุณนะคะ ให้เหมือนเจ้าหญิงตัวน้อยๆคนหนึ่งนะคะ เขารักคุณมากๆนะคะ บอกเลย แล้วเขาคนนี้ก็มีความซื่อสัตย์นะคะ มีความรักเดียวใจเดียวนะคะ เป็นพลังงานของเนื้อคู่ที่เป็นคู่อุปถัมภ์คู่บุญ คู่บารมีนะคะ กันมานะคะ ทุกคนนะ น้อมรับพลังงานดีๆนี้กันไปเลยนะคะ ทุกคนนะ แล้วพบกับอาจารย์แม่ได้ในคลิปถัดไปนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ